สวัสดีค่ะ จะมาสอนวิธีการตั้งค่าเซตระยะมอเตอร์ Commando 1000 DC นะคะ หลังจากที่เราตั้งแม่เหล็กทั้งสองฝั่งเสร็จแล้ว ให้เรามากดปุ่มบวกที่บอร์ดมอเตอร์นะคะ หลังจากที่เรากดปุ่มบวกค้างไว้ มอเตอร์จะวิ่งเซตระยะ2รอบนะคะ วิ่งปิดแล้วก็วิ่งเปิดค่ะ หลังจากนั้นก็ใช้งานได้แล้วค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับการเซตระยะของมอเตอร์ Commando 1000 DC ค่ะ